สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีวิดีโอตั้งแต่โอ๊ตยังเป็นนักเรียนที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ปี 2017 นู่นเนี่ยก็ไม่นานใช่ไหม <laughs> เพราะว่าปีนี้มันปี 2022 ก็แค่ 5 ปีเองนะคะ หลังจากที่โอ๊ตเรียนเสร็จแล้วเนี่ยโอ๊ตก็ชวนเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทของโอ๊ตอายุ 18 นะคะ ตอนโอ๊ตเรียนนี่โอ๊ตอายุ 40 43 44 45 ประมาณนี้แหละนะ ก็ชวนกันไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆโรงเรียนนะคะ แล้วโอ๊ตก็บอกเพื่อนว่า ไอนึกอะไรออกแล้ว ไอจะทำวิดีโอ สมมุติว่าเราไม่รู้จักกัน แล้วเราก็มาเจอกัน แล้วพูดภาษาอังกฤษกันดีกว่า ไอจะเอาไปให้คนไทยที่เขาฝึกภาษาอังกฤษฟังนะคะโบ๊ทก็ใส่ไว้ในช่องฝึกภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ในช่องไลฟ์สไตล์ของโบ๊ทด้วยนะคะ วันนี้นี่โบ๊ทเอามาให้ทุกๆคนนะคะ ที่ ติดตามป้าโอ๊ตอยู่ในช่องนี้นะคะ มาดูกันนะคะ คุณเอาไปคุยกับผู้ชายก็ได้นะ ก็พูดไปนะคะ พูดไปแนะนำตัวก่อนในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ เป็นการแนะนำตัวนะคะ คุณเห็นแล้วคุณจะได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยโบ๊ทก็น่ารักนะคะ ตัวเล็ก <laughs> นะคะ งั้นก็รับชมรับฟังกันเลยจ้า ขอบคุณนะคะที่มาดูนะจ๊ะ ไปแล้ว ดูก่อนนะ ดูวิดีโอโบ๊ทก่อนนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
Oh, there's a nice, beautiful sky, the lake. Uh-oh. I see the tourist. Let's see what she's doing over here. Hello.
Hi. How are you?
I'm doing good. And you?
Okay. I'm fine. Oh, today is very hot. What's your name?
Kelsey. And yours?
Kelsey. I'm Oath. I'm from Thailand.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
Yeah.
So what are you doing?
I just come to visit some relative here. What about you?
I'm just walking, looking at the breeze, and taking a photo.
Yeah, very nice guy. Oh, you're taking photo. Can you take photo for me too?
Yes.
Okay, thank you.
Sure. Bye-bye.